งานเข้าอริสแล้วนะครับก็ต้องบอกว่านะครับคุณอริสคือหนึ่งบุคคลนะครับที่ออกมาบอกนะครับว่าคลิปนะครับที่นะครับคอกม้าจรัญสามสิบสองคลิปที่จรัญสามสิบสองเนี่ยเป็นคลิปของคุณอริสก็คือครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือว่านะครับคุณปานเทพอาจารย์ปานเทพเนี่ยเป็นคนเอาคลิปสองคลิปนึงมาเปิดนะครับและอาจารย์ปานเทพก็บอกว่ายังไม่ยืนยันว่าเอามาจากไหนนะครับก็นะครับก็มีคนที่ชื่ออริสออกมายืนยันนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปของเขาเองเขาเป็นคนถ่ายเองซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับงานอาจจะเข้าคุณอริสหรือเปล่านะครับคุณอริสหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดได้ข่าวนะครับว่าทาง ดี เอส ไอ กำลังจะนะครับทำหมายเรียกถึงอริสนะครับถึงคุณอริสนะครับเพื่อทำการตรวจสอบเรื่องของคลิปนี้ซึ่งต้องบอกเลยครับว่างานเข้าแน่ๆนะครับงานเข้าแน่ๆนะครับเพราะว่าผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่นะครับคุณอริสก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกว่า อาจจะโดนนะครับต้องอาจจะโดนเลยครับอาจจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วสองคลิปนี้นะครับยังไม่มีอะไรนะครับที่จะเชื่อมโยงกับคดีที่ ดี เอส ไอ กำลังจะทำแต่มันกลายเป็นว่าวันนี้เป็นการคดีหลักและผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณอริสนะครับต้องการอะไรที่จะออกมายืนยันอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่านะครับทางอาจารย์ประเทพถ้าทุกคนไปดูไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประเทพบังแจ็คทีมงานบ้านอาทิตย์หรือทุกคนพูดถึงคลิปนี้เป็นเสียงเดียวกันนะพูดถึงคลิปนี้เป็นเสียงเดียวกันว่าวันที่อาจารย์ปานเทพมาเปิดอาจารย์ปานเทพบอกว่านะครับคลิปนี้นะครับมีการได้มาจากบังแจ็คและบังแจ็คให้ข้อมูลว่ามีการกู้มาจาก iCloud ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมีการกู้มาจาก iCloud อาจารย์ปานเทพไม่ได้ยืนยันว่านะครับคลิปนี้นะครับ มือถือของน้องแตงโมถ่ายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่กู้มาจาก iCloud ย้ำนะครับกู้จาก iCloud คำถามว่าวันนี้ต้องถามว่า โทรศัพท์นะครับอ่าภาพเนี้ยนะครับมันสามารถขึ้นไปอยู่บน iCloud ได้อย่างไรบ้างเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับอันดับแรกคือสมมติผมเองเนี่ยใช้ iPhone นะอยู่ทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมใช้ iPhone หก สองเครื่อง iPhone เจ็ด หนึ่งเครื่อง iPhone แปด หนึ่งเครื่อง iPhone สิบเอ็ด หนึ่งเครื่องทั้งหมดเนี่ยห้าเครื่องนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อีกเครื่อง iPhone หกอีกเครื่องหนึ่งก็นะครับตุยไปแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งแฟนเอาไว้เปิดนะเปิดทำงานอะไรเงี้ยแต่ทุกทุกเครื่องเนี่ยใช้ i iCloud เดียวกันใช้ iCloud เดียวกันซึ่งแน่นอนครับว่าสมมตินะครับ iPhone สิบเอ็ด ถ่ายรูปก็สามารถอัพขึ้นไปใน iCloud ได้ ถูกต้องไหมฮะ iPhone แปด ถ่ายรูปก็สามารถอัพขึ้น iCloud ได้ iPhone เจ็ด ถ่ายรูปก็สามารถอัพขึ้น iCloud ได้อีกนะครับ iPhone หก ถ่ายรูปก็สามารถอัพขึ้น iCloud ได้อีกเพราะฉะนั้นวันนี้เครื่องไหนเป็นคนถ่ายคลิปนี้หรือเครื่องไหนเป็นคนถ่ายรูปนี้ มันต้องไปดูครับเพราะเครื่องนี้คือคลิปนี้อยู่บน iCloud และนะครับอย่างที่บอกว่า ถ้าเราไปดูข้อมูลของน้องแตงโมต่อเราไปดูข้อมูลของน้องแตงโมต่อเนี่ยข้อมูลของน้องแตงโมนะครับก็จะมีเครื่องนะครับที่สามารถเข้า iCloud ขึ้นไปบน iCloud ได้เนี่ยทั้งหมดประมาณห้าเครื่อง ที่สามารถเชื่อมต่อ iCloud ได้เพราะฉะนั้นเครื่องเหล่านั้นสามารถอัดคลิปนี้ได้หมดแต่อัดด้วยเรื่องผลผลอะไรแล้วส่งขึ้น iCloud ได้หมดหรือเครื่องของน้องเป็นเครื่องหลักเป็นคนอัดก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ปานเทพก็ออกมาตั้งแต่ทีแรกว่าให้ทำการตรวจสอบก่อน ทำการตรวจสอบสองคลิปนี้ก่อนนะว่ามายังไงเพราะอยู่บน iCloud ซึ่งแน่นอนครับบางแจ๊กก็บอกว่าให้ตรวจสอบก่อนเพราะบางแจ๊กยืนยันว่ากู้มาได้จาก iCloud นะครับให้ ดี เอส ไอ ทำการตรวจสอบคลิปนี้ว่าคลิปนี้มายังไงเพราะมาอยู่บน iCloud อันดับแรกเลยนะครับบางแจ๊ก บางแจ๊กนะครับจะนะครับโกหกก็คือว่ารูปนี้ไม่อยู่บน iCloud ถ้ารูปนี้ไม่อยู่บน iCloud ปุ๊บเนี่ยอ่ะบางแจ๊กโกหกถูกต้องไหมเพราะบางแจ๊กบอกว่ามามาจาก iCloud แต่ถ้ารูปอันนี้อยู่บน iCloud อยู่แล้วส่วนมันจะมายังไงอันนี้บางแจ๊กไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่าครับถูกต้องหรือเปล่าครับแต่ที่แน่ๆมันเกิดปัญหาก็คือคุณอริศนะเป็นคนออกมาบอกและยืนยันว่ารูปนี้นะครับตัวเองเป็นคนถ่ายเองนะครับตัวเองเป็นคนถ่ายเองอันนี้จะเป็นเรื่องเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณอริศนะครับสามารถที่จะยืนยันว่า นะมีข้อมูลยืนยันหมดเลยว่ารูปเนี่ยเป็นคนถ่ายเองเป็นคนถ่ายเองนะเป็นคนถ่ายเองทั้งหมดนะครับสมมุตินะครับ ยืนยันได้ว่าโทรศัพท์ใช้มือถืออะไรถ่ายคุณอริศเป็นคนถ่ายเองนะครับเป็นคนถ่ายเอง ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ และถ้าถามว่าเครื่องของน้องแตงโมนะครับมีสิทธิ์ที่จะถ่ายภาพนั้นเองอีกไหมก็เป็นไปได้เพราะถ่ายภาพเหมือนกันได้และทั้งสองคนก็ถ่ายเหมือนกันได้แต่ปัญหาคือสมมตินะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็คือฝั่งที่บอกอยู่บน iCloud เนี่ยเป็นเครื่องของน้องแตงโมเป็นคนถ่ายเอาไว้อยู่บน iCloud แสดงว่าเครื่องนี้ก็ถ่ายแล้วคุณอริศก็ถ่ายนะแต่คุณอริศบอกว่าเฮ้ยที่คุณปานเทพเอาออกมาเขาเป็นคนถ่ายไม่ใช่เพราะที่เขาถ่ายกับที่อาจารย์ปานเทพเอามาคนละอันกันก็ไม่ใช่อันเดียวกันอีกอ้าว ถูกต้องไหมฮะเพราะ ที่อาจารย์ปานเทพเอามาเนี่ยอยู่ในเครื่องน้องแตงโมแล้วออกมาแต่ที่คุณอริศถ่ายอยู่ในเครื่องคุณอริศไม่ได้เกี่ยวกันถูกต้องไหมถึงมันจะเป็นภาพเหมือนกันถ่ายที่เดียวกันจุดเดียวกันถูกต้องไหมเหมือนกันจุดเดียวกันอะไรเหมือนกันเลยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ที่จะถ่ายช่วงจังหวะเดียวกันอะไรกันเดียวคล้ายกันหมดเลยก็เป็นไปได้อันนี้คือคือถ้าเกิดพิสูจน์ว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคนถ่ายแต่อริศเป็นคนบอกว่าเขาเป็นคนถ่าย รูปคลิปที่อาจารย์ปานเทพเอามาเปิดอ้าวแต่ถ้าคลิปที่อาจารย์ปานเทพเอามาเปิดเอามาจากข่าวของน้องแตงโมอริศไม่ได้คนถ่ายก็ผิดอยู่ดี ที่หนักไปกว่านั้นคืออะไรครับที่หนักไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเกิดคลิปนี้ พิสูจน์แล้ว ว่า คุณอริศไม่ได้เป็นคนถ่ายเอง อันนี้ผมบอกเลยหนักเลยครับทีนี้ ทีนี้หนักเลยครับนะทีนี้หนักเลยว่าอ้าวถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนถ่ายแล้วทำไมคุณถึงได้บอกเป็นคนถ่าย บอกเพราะอะไรด้วยจุดประสงค์อะไรแต่ก็อย่างที่บอกล่าสุดนี้นะครับคุณอริศเองนะครับก็มีการโพสต์ข้อความนะครับเป็นการโพสต์ข้อความนะครับแล้วก็เป็นภาพใบนะครับใบที่ไปที่สถานีตำรวจนะครับนะนะครับทีแรกก็โพสต์ข้อความเหมือนกับว่าไปแจ้งความดำเนินคดีเอาแล้วนะครับคนร้อยกว่าคนที่เอาคลิปไปใช้อะไรเงี้ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีโพสต์ภาพนะครับทีแรกก็มองดูนะคิดว่าเฮ้ยเป็นการแจ้งความแต่ไม่ใช่นะครับเป็นการไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฉยๆนะเป็นการลงบันทึกเอาประจำวันนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเรื่องนี้ เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องมีการพิสูจน์แน่เพราะล่าสุดนี้ก็มีข้อมูลออกมาว่าทาง ดี เอส ไอ เนี่ยจะเรียกคุณอริสนะครับเนี่ยเข้าไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะ เข้าไปหรือไม่เข้าไปหรือยังไงแต่จะมีหมายเรียกนะครับเพื่อเอาตัวนี้ไปตรวจสอบก็โอเคครับอันนี้มันจะได้ชัดเจนไปเลยนะครับไปชัดเจนไปเลยนะครับว่าวันนี้นะครับคลิปอันเนี้ยคุณอริสถ่ายหรือเปล่าแล้วคลิปที่ นะครับทาง บางแจ็คนะครับบางแจ็คเนี่ยนะครับเอามาเนี่ยนะครับที่บอกว่าอยู่บนคลาวด์อยู่บนคลาวด์จริงหรือเปล่าอยู่ในเครื่องจริงหรือเปล่าคำถามคือแน่นอนครับถ้ามันเกิดมีการถ่ายแบบอย่างที่ผมบอกว่าต่างคนต่างถ่ายแต่ดันผ่าภาพอาจจะเหมือนกันแต่ถามว่ามันเหมือนกันเป๊ะหรือเปล่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นมันไม่เหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันมีข้อพิรุธนะครับจากคลิปที่บอกว่าอะไรไม่เห็นมีร้านไหนเปิดเนี่ยนะครับมันเป็นคลิปที่เหมือนนั่งมอไซค์มานะครับถ้าถ้าถ้าจากภาพเหมือนนั่งมอไซค์มาแต่แทนที่ว่าคลิปนั้นถ้าถ่ายต่อเนื่องอันนี้คลิปนั้นเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นภาพที่ถ่ายนะครับทีแรกถ่ายต้นต้นคลิปเนี่ยเหมือนกับเป็นรถมอไซค์นั่งมาปื๊ดได้ยินเสียงรถมอไซค์ชัดเจนได้ยินเสียงลมชัดเจนแล้วจริงๆแล้วถ้าคลิปถ่ายต่อเนื่องก็ต้องมีตอนลงมอไซค์ นะครับตอนลงจากรถมอไซค์แต่คลิปนั้นกลับเหมือนกับปุ๊บแล้วไปอีกอันหนึ่งเลย คำถามคือไม่ได้จอดรถมอไซค์เหรอครับไม่ได้ลงรถมอไซค์เหรอครับ แล้วมันเป็นคลิปที่ต่อเนื่องได้ไงแสดงว่าคลิปนี้เป็นเป็นคลิปตัดต่อแน่นอนเป็นคลิปชนแน่นอน นะครับแต่ก็เป็นไปได้อีกครับก็เป็นไปได้ว่าคุณอริสถ่ายภาพตอนนั่งมอไซค์นะครับแล้วก็หยุดภาพเอาไว้นะครับก็ไม่ได้ถ่ายต่อก็พอลงอพอลงจากมอไซค์ปุ๊บนะครับแล้วก็มีการถ่ายถ่ายต่ออีกแล้วก็เอามาต่อกันก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้แบบนั้นก็เป็นไปได้แต่ที่แน่ๆคลิปนั้นนะครับคุณอริสบอกถ่ายยาวเลยเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนเป็นไปไม่ได้แน่นอนว่าจะมีการถ่ายยาวแบบนั้นเพราะต้นคลิป เหมือนนั่งอยู่บนมอไซค์เพราะได้ยินเสียงอย่างชัดเจนเหมือนนั่งอยู่บนมอไซค์แล้วจู่ๆปุ๊บก็ลงแล้วเดินเลย อันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะมันจะต้องมีช่วงหยุดหยุดจากรถมอเตอร์ไซค์และเดินลงจากรถมอเตอร์ไซค์ถูกต้องไหมฮะแล้วถึงจะเดินต่ออันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้และที่สำคัญนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ดี เอส ไอ คลิปนี้จะมีความหมายหรือเปล่านะครับแน่นอนครับถ้าเกิดมันเป็นคลิปที่อยู่บน iCloud จริงก็ต้องไปตรวจสอบอีกนะครับว่ามันมีการเชื่อมโยงอะไรหรือเปล่าและมันถ่ายจากกล้องนะครับมือถือของ iPhone สิบเอ็ด ของน้องเนี่ยหรือเปล่านะครับเป็น iPhone สิบเอ็ด ของน้องแหละที่ใช้ปัจจุบันหรือภายในห้าเครื่องนี้มีทั้ง iPad Mac Pad Book และอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ่ายจากตรงนี้หรือเปล่านะครับและที่สำคัญก็อย่างที่เราทราบว่า อีกอันหนึ่งก็คือตามที่เราทราบว่าน้องแตงโมเนี่ยซื้อเครื่องเนี้ย ซื้อเครื่องนะครับ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยประมาณสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุการณ์ เพราะฉะนั้น ซื้อสองอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุการณ์แล้วเครื่อง iPhone เก่าเนี่ยนะครับถ้าตามข้อมูลไม่ผิดนะครับตามข่าวไม่ผิดเนี่ยเครื่อง iPhone เก่าเนี่ยเป็น iPhone เจ็ด นะครับที่คุณแตงโมเนี่ยให้กับแฟนก็คือคุณเบิร์ตเนี่ยเอาไปใช้หรือเปล่า นะครับ อาจจะเป็นเครื่องนี้ถ่ายก็ได้แต่เครื่องนี้ก็ผูกกับ iCloud ไงครับเพราะเครื่องนี้ก็สามารถส่งขึ้น iCloud ได้ถูกต้องไหมฮะ ส่งขึ้น iCloud ได้เหมือนกันอ่านะครับส่งขึ้น iCloud เดียวกันได้เหมือนกันนะครับ iPhone สิบเอ็ด ของน้องแตงโมที่พิการนี้ก็ส่งขึ้น iCloud ได้อันนี้ก็ส่งขึ้น iCloud ได้ส่งไอขึ้น iCloud ได้เมื่อของไปเมื่อของไปอยู่บน iCloud แล้วทุกเครื่องที่ผูกกับ iCloud เนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อมูลจาก iCloud ลงมาได้ทั้งหมด ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องพิสูจน์ก่อนว่าคลิปนี้ เมื่อมันอยู่บน iCloud แล้วมันจะถ่ายด้วยเครื่องไหนแน่ ส่วนคลิปของคุณอริสก็ต้องมาพิสูจน์กันเมื่อคุณอริสบอกว่าเป็นคนถ่ายเองอะไรเองก็อาจจะเป็นถ่ายเองก็ได้ถ่ายเองก็ได้แต่แค่เหมือนกันเท่านั้นเองหรือเปล่านะครับถ่ายเองก็ได้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดบอกทั้งสองอันเนี่ยนะครับถ่ายเองทั้งคู่ ถ่ายเองทั้งคู่แต่คุณอริสบอกว่าเฮ้ยภาพที่อาจารย์ปานเทพเอามาออกเนี่ย ตัวเองเป็นคนถ่ายอันเนี้ยผิดเพราะต่างคนต่างถ่ายทั้งคู่ถูกต้องไหมฮะอ่าถึงแม้กระทั่งอาจารย์ปานเทพเอามาก็ ต่างคนต่างถ่าย อ่าถ่ายทั้งคู่เลยก็ต่างคนต่างถ่ายอยู่ดีเพราะฉะนั้นคุณอริสจะบอกว่าภาพที่อาจารย์ปานเทพเอามาออกรายการ เอามาออกรายการเนี่ย คุณอริสถ่ายไม่ได้ ยังไงก็หนักนะครับงานนี้นะครับออกมาอย่างไหนมีออกมาหน้าเดียวก็คือว่า ภาพนี้ต้องไม่อยู่ใน iCloud เท่านั้น ฝั่งบ้านพระอาทิตย์ฝั่งบางแจ๊ก ถึงจะถึงจะเท็จ ถ้าไม่อยู่ใน iCloud แต่ถ้าอยู่ใน iCloud ถ้าถ้าอยู่ใน iCloud นะครับดาวน์โหลดออกมาจาก iCloud ทางบ้านพระอาทิตย์ไม่ได้มีอะไรเท็จเลยครับเป็นจริงทุกอย่างเพราะอย่างที่บอกว่าเจตนาของภาพนี้ตอนที่อาจารย์ปานเทพเอาภาพนี้มาออก อาจารย์ปานเทพก็บอกแล้วยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้น ยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นซึ่งก็บอกว่าบางแจ๊กก็บอกว่ายังไม่ได้ยืนยันใดๆทั้งสิ้นว่ามีการถ่ายหรือเปล่าแต่มีการกู้มาจาก iCloud ให้ตรวจสอบเอาเองนะตรวจสอบเองแต่ไม่ได้ยืนยันอะไรทั้งสิ้นแต่จู่ๆนะครับสิ่งที่แปลกนะครับอันเนี้ยผมว่าบ้านพระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้แปลกอาจารย์บางคุณบางแจ๊กเนี่ยไม่ได้แปลก แต่ทางฝ่ายคุณอริสต่างหากที่แปลก เพราะเขาบอกแล้วว่าไม่ได้ยืนยันนะครับไม่ได้ยืนยันแต่ทางอริสเนี่ยพยายามจะบอกว่าเฮ้ยคลิปเนี้ยเป็นคลิปของตัวเองตัวเองเป็นคนถ่ายแล้วส่งหลักฐานมาซึ่งมันขัดกันทั้งหมด จุดประสงค์ของอริสเนี่ยทำเพื่ออะไรนี่คือต่างหาก นี่คือต่างหากว่าจุดประสงค์ที่อริสออกมาบอกนะครับว่าคลิปเนี้ยตัวเองเป็นคนถ่ายเองเนี่ยจุดประสงค์ทำเพื่ออะไรทำไปทำไม ทำเพื่ออะไรและทำไปทำไม สุดท้ายอย่างที่บอกว่า มันจะกลายเป็นปัญหา ของคุณอริสเองหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆล่าสุดตามที่เราทราบ งานเข้าคุณอริสเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า ทางดีไอเตรียมออกหมายเรียกเพื่อเอาข้อมูลมาตรวจสอบอยู่ดีไม่ว่าดีเตรียมนะครับที่จะเดือดร้อนได้